ร็อกเด็กชายโชลธานเส้นชวนิตนักร้องสายประกวดที่บ้านเขาเต็มไปด้วยถ้วยรางวัลเวทีไหนที่ว่าแน่ๆบาร็อกยืนหนึ่งมาแล้วสำหรับบาลอกนี่เขามีเครดิตได้รับถ้วยพระราชทานมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับเป็นรางวัลถ้วยพระราชทาน10บใบครับแล้วก็ถ้วยรางวัลอื่นๆอีกเป็นร้อยครับที่จำไม่ได้อีกประมาณ3,000ันกว่านะมันบอก เรื่องคุยนี้ไม่ได้คุยแต่เป็นเรื่องจริงจริงครับไม่ได้ข่มแต่แค่อยากบอกถูกต้องแล้วรู้ไหมว่าทําไมเขาถึงได้ช่วยมากมายทําไมร้องเพลงเก่งขนาดนี้ต้นใหญ่เากันเถอะยักษ์ฝึกมานานแล้วครับฝึกมานานให้ลูกศิษย์ผมคนล่าสุดนี่ได้โชว์ความสามารถสักนิดได้ไหมครับผมได้ครับอะไรเขาสามารถทําเสียงรถซุปเปอร์คาร์ครับย่ออะไรครับ เอาเป็น Lamborghini เอาเว็นทดอแล้วกันคะ Lamborghini เอาเป็นทดผมเคยมีอยู่คันหนึ่งแต่ว่าขี้เกียจขับโยนทิ้งไปแล้วครับ้งให้า่ดีครับผมข้างครับ มันเป็นเร็วเขาขอให้เที่ยวนะมั้ยเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาแล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูดิมายมาแล้วมายังนี้โอ้ไปแล้วไปโอ้ยขับเร็วจริงๆเลยไอ้บ้าเนาะเวลามันจะผ่านอ่ะเดี๋ยวะกินเดี๋ยวมันไม่ทันทันกันเดียวว่าดูอย่างนี้มึงยืนเนี่ยเอาละแต่วันนี้มาถล่มคู่ต่อสู้ใช้เพลงอะไรคะวันนี้เพลงกัญชาครับ คืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้าคราบทองฟ้ายังดูสดใสสุดส่วนโค้งค ลีกันชาโชยมาแตกไกลทั่วชีวิตคิดสั้นทำไมเสพสิ่งจูงใจให้รายตัวเราเองจจวา เป็นทางสุดท้ายนอนตายตายต้นกันชา มาจากไหนลูกเอ้ยเจ๋สละเกินจริงๆครับไม่รู้จะติตรงไหนขอให้ขอโชคพี่เขียวครับชอบมากเรามากเลยมากการขึ้นร้องการอะไรนี้ดีขอให้โชคดีครับครับขอบคุณคับครับน้องเขาทำได้ดีครับคนรุ่นใหม่นะอายุน้อยๆแล้วก็เก่งๆขนาดนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับ บ,บ,บนเวทีครับก่อนอื่นขอชมเชยเรื่องวิธีการใช้เวอร a เบชันในการร้องตอนท่อนที่ลากคําว่านานแต่ถ้าเกิดว่ากักลมได้ดีกว่านี้มันจะพอดีท่อนพอดีเรารขาดไปนิดเดียวแต่ว่าสำเสียงดีรอให้ประสบการณ์มากกว่านี้น่าจะดีกว่านี้รอฟังเหมือนกันครับขอบคุณครับหนุกครับหนุกเชิญครับโอเคพูดยพูดเอยคือว่าขอบคุณครับขาจะขอบช่ เออมาเล่นตลกกับลุงหนึ่ง่ะบป้าคือมีทั้งพรสวรรค์ลและพรแสวงในตัวพรสวรรค์คือกล่องเสียงเราดีมากเหมาะที่จะไปนั่งร้องอาชีพแหละครับเป็นอีกแนวนึงกับคนเมื่อกี้ไปนะครับอันนั้นก็จะดูเดือดแต่อันนี้เขาไปแบบนิ่มๆน่าฟัง<อ>ผมว่าเด็กนี่โอเค,อเคแล้วครับโอเคครใช้ได้ครับ <มา S 2> <อ>